ไม่รู้จักเวล่ำเวลาเลยนัดกี่โมงเนี่ยเนี่ย
มาและจ้ามาและจ้าพี่ป๊อปสวัสดีค่ะ
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับคุณนกครับมาใกล้ๆครับร้อนครับ
คนสวยต้องมาสายไง
คนสวยต้องมาสายครับโอ้โหสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
CN Roof on Air ครับวันนี้อยู่กับคุณนกเช่นเคย
ค่ะ
คุณนกครับวันนี้พาผมมายืนตากแดดอีกแล้ว
นั่นนั่นอารมณ์
หมู่บ้านอะไรหมู่บ้านอะไร
สุภลัยพีโมพหลโยธินค่ะ
อ๋อสุภาลัยพีโมโพเทนนั่นเองพหลโยธินนี่ก็คือเราเคยมาหมู่บ้านนี้เนี่ยครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพราะเรียกว่าทั้งหมู่บ้านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
CN Roof พลึบเลย
เดินเดินเข้ามาก็หาอยู่เหมือนกันหมด
พลึบเลยฮะก็คือเป็น CN Roof นะก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจนะครับ
<laughs> มี CN roof เยอะอยู่ ค่ะ
สำหรับวันนี้ครับมาแล้วครับโครงหลังคาแบบนี้เป็นโครงหลังคาวัสดุอะไรนะ
เป็นแผ่นเมทัลชีท PUfoam ค่ะ
อ่าใครที่ตามดู Metal Sheet PUfoam อยู่นะครับไปครับไปครับไปไปเดี๋ยวพาไปดูพาไปดู
ค่ะ ไปไป
เอาละครับคุณผู้ชมครับเราเข้ามาสู่ภายใต้โครงสร้างหลังคาหลังนี้แล้ว
ค่ะ
ร่มเย็นเลยทีเดียวครับคุณนกครับวัสดุโครงสร้างก่อนดีกว่าวัสดุมุง
วัสดุ วัสดุมุงหลังคาของหลังนี้ใช้เป็นเมทัลชีท PUfoam หนาหนึ่งนิ้วค่ะใต้ท้องแผ่นเป็นสีขาว
อ่าใช่และยิ่ง
ขาวหรือดำพี่พี่ทอด
เดี๋ยวก่อนนะคือเพื่อนๆครับเมื่อกี้ผมมองเป็นสีเหลือง <laughs> เรียกจริงครับใส่แว่นเข้ามาก็คือเป็นใต้ท้องเป็นสีขาว
เป็นสีขาว
ก็เหมือนเอ่อของตกแต่งไปในตัว
ใช่ก็ดูดูสว่างนะ
นะครับไม่ต้องไปทำฝ้านะ เสียเวลามาทำฝ้าให้มันยุ่งยากแล้วก็เปลืองงบประมาณ
ค่ะ
ทำความสะอาดได้ง่ายไหมครับ
ง่ายค่ะเพราะว่าเมทัลชีท PUfoam อย่างที่เห็นนี้นะคะก็คือใต้ลักษณะเขาเนี่ยใต้ท้องแผ่นจะเป็นเรียบไม่มีรอน
อืม อือหือ
ค่ะในเรื่องของทำความสะอาดหรือว่าซอกซอยสำหรับแมงหรือฝุ่นอะไรเงี้ยก็คือจะไม่มี
อือหือ อือหือ
ค่ะ
อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมขอถามนิดนึงกับวัสดุนี้ถ้าวัสดุมุงนี้ตารางเมตรเท่าไหร่
เมทัลชีท PUfoam สองพันหนึ่งร้อย ต่อตารางเมตร
สองพันหนึ่งร้อย ต่อต่อตารางเมตร
ค่ะ
โครงสร้างบ้านหลังนี้กี่ตารางเมตรนะครับ
ตรงโรงรถตรงนี้ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบตารางเมตรอืมก็ดีนะครับดูลักษณะบ้านแบบ
ยี่สิบตารางเมตรค่ะ
คือต่อมาพอดีเลย
ใช่ของเขาจะเป็นหุ่นโครงสร้างเขาจะไม่ได้มี terrace อีกอีกด้านหนึ่งอะค่ะ
อืมก็เป็นหน้าเต็มบ้านไปเลยนะ
ค่ะเป็นหน้าเต็มเป็นโรงรถหน้าเต็มของตัวบ้าน
ครับเรียกว่าเลือกงบประมาณได้
ค่ะ
นะครับงบประมาณได้ส่วนเหล็กดีกว่าครับคุณนกครับมาขอถามอีกข้อหนึ่ง แปรกับจันทันมีคนที่สงสัยใน YouTube มากเลยครับแปรมันคืออันไหนจันทันมันคืออันไหนแปรก่อนดีกว่าแปลแปล
โครงสร้างของเราเนี่ยมีเหล็กวิ่งรอบแล้วก็จะมีในส่วนของแปกับจันทันที่ยึดน็อตกับรับน้ำหนักนะคะ ในส่วนของแปนี่ก็คือจะเป็นเหล็กเส้นเล็กๆตรงนี้นะคะนิ้วคูณนิ้ว
นั่นคือแปล
ใช่ค่ะยิงเอ่อจากซ้ายไปขวาที่ที่มองเข้ามาค่ะ
ขวางเงี้ย นะ
อันนั้นก็จะมีส่วนในเรื่องของการยึดน็อตรับน้ำหนักยึดน็อต
อืมรับน้ำหนักในตัวยึดน็อตรองรับแผ่นเนาะอ๋อนี่คือแปลนะครับหลายหลายคนสงสัยแปลนี่คือแปลคือเส้นเล็กๆส่วนจันทัน
ค่ะ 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 จันทันก็จะเป็นเหล็กที่เป็นเส้นใหญ่ที่ยิงจากตัวบ้านมาหารั้ว
อ่า
ก็คือรับน้ำหนักเอ่อโดยรวม ในเรื่องของระยะยื่นของแต่ละโครงนั้นๆก็เลยใช้เป็นเหล็กใหญ่สี่คูณสอง
สี่คูณสอง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเข้าใจแล้วนะครับแปลกับจันทันคืออันไหนนะฮะแหล่งคนหลายใช่ใช่ทำไมอะไรแปลจันทันนะ
ทำไมต้องแปลทำไมต้องแปล แปลอะไร
ก็คือเขาเป็นส่วนในหน้าที่รับรองรับน้ำหนักนั่นเอง
ค่ะเป็นเป็นส่วนของโครงสร้างในการเอ่อ
นะครับ
สร้างหลังคางานก่อสร้างอะค่ะ
ครับระยะแปรห่างกันยังประมาณเท่าไหร่ครับ
ระยะแปรของเมทัลชีทนี้ก็คือจะอยู่ที่สี่สิบไม่เกินห้าสิบ
ที่ อือฮึ สี่สิบเซนติเมตรไม่เกินห้าสิบเซนติเมตรต่อหนึ่งช่องระยะช่องไฟที่ดีที่เหมาะสม
ใช่ค่ะ ใช่ จะไม่ได้ fix ตายตัวแต่ว่าห้ามเกินห้าสิบ
อ่าเขาห้ามเกินห้าสิบ
ค่ะก็เอาระยะยื่นของของโครงของบ้านพี่นั้นๆมาหารกันให้อยู่ในระยะที่กำหนดจันทันจะอยู่ที่เก้าสิบไม่เกินหนึ่งเมตร
อ่าเก้าสิบเซนติเมตรไม่เกินหนึ่งร้อยเซนติเมตรนั่นเองนะครับ
ค่ะในสเปคของเรานะแต่ถ้าสเปคอื่นในเรื่องของเมทัลชีทเนี่ยเขาก็ยังให้ที่เมตรกว่าอยู่แต่ของเราเราทำระยะนี้ดีกว่า
อ่าอ่าอ่า อืม อ่าเพื่อความเขาเรียกอะไรมั่นใจนะครับระยะยาว
มันแข็งแรงด้วยแล้วก็สวยด้วยค่ะ
แข็งแรงสวยงาม
ค่ะ
คงทนนะครับอีกอย่างหนึ่งครับกับโครงสร้างนี้ที่เห็นก็คือเสาครับ
ค่ะ
แต่เสาตัวนี้เป็นลักษณะยังไงครับ
เสาอันนี้คือเสาสี่นิ้วคูณสี่นิ้วที่เราแถมนะคะ
ครับ
ก็คือหลังนี้ลูกค้าจะไม่ได้บวกเพิ่มค่าเสาตกแต่งก็คือสามารถใช้งานได้เลยในราคา สองพันหนึ่ง
อืมอ๋อคือคือสองพันหนึ่งคูณไปแล้วได้เท่าไหร่
ใช่เอาสองพันหนึ่ง คูณขนาดพื้นที่แถมรางน้ำท่อน้ำทิ้ง
อือฮะ
flashing ชนผนังแล้วก็เสาเดี่ยวสี่นิ้วคูณสี่นิ้วให้สองต้นแบบนี้นะคะ
อ๋อ จบไปเลย
ใช่ลูกค้าก็จะไม่ได้เสียเพิ่ม
เราไม่มาบวกเพิ่มแล้วนะไม่ใช่แบบว่าสมมติยี่สิบตารางคูณ
ใช่ค่ะ
สองพันหนึ่ง ไปแล้วก็บวกเสาพวกนี้เรียบร้อยแล้ว
ถ้ามองก็คือแบบเขาพร้อมใช้งานแล้วในในโครงสร้างแบบนี้สไตล์นี้ค่ะ
อือหือ อือหือ ผมลืมถามเลยฐานรากฐานรากฐานราก
ส่วนนี้ของลูกค้าสังเกตดูนะคะว่าตำแหน่งเสาเขาจะลงดินแต่ว่าของเราเราจะทำแค่
ครับผม
footing อย่างเดียวเพราะว่าลูกค้าได้ลงเข็มไว้
ทำ footing อย่างเดียวคิดกี่บาท
footing หลุมละ หนึ่งพัน บาทค่ะ
อ๋อสองหลุมก็ สองพันแค่นั้นนะครับก็ก็ถือว่าเป็นการวางแผนระยะยาวของท่านเจ้าของบ้านไว้จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานะครับเราก็มาถึงเราก็ก่อสร้างตั้งได้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ถ้าเขามีชุดเข็มเข้ามาอยู่แล้วเงี้ยเราก็ลงเผื่อไว้สักแค่สองหลุมมันก็จะประหยัดในในในราคาที่ที่เขามีอยู่แล้วอะค่ะ
ก็คือ ประหยัดงบประมาณประหยัดเวลา
ใช่ไม่ต้องเรียกมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็จะประหยัดกว่า
นะฮะ หรือว่าถ้าจะให้เราทำจบเลยก็ได้นะฮะ
ถ้าถ้าเราทำจบเลยเราก็มีทีมทีมเข็มเหมือนกัน
ใช่อ่ะ โอเคนะครับ ส่วนรางน้ำที่เราแถมเนี่ยขนาดเท่าไหร่ครับ
รางน้ำเป็นรางน้ำสแตนเลสหกนิ้วค่ะ
อืมรางน้ำสแตนเลสหกนิ้วก็เรียกอวบอ้วนระบายน้ำได้ทันนะครับแล้วก็ท่อน้ำทิ้งที่เป็น
ค่ะ ท่อ เป็น พี วี ซี สองจุดห้า นิ้ว
สองจุดห้า นิ้วนะก็เรียกว่าใหญ่ทุกอย่างนี่ใหญ่หมดเลยนะระบายได้ดีเหล็กใหญ่อวบอ้วนเหล็กเกรดพรีเมียมนะเออก็เรียกว่าสำหรับใครที่สนใจดีกว่านะครับก็ถ้าอยากจะปรึกษาจริงๆนะดูไลน์เรานะ
ค่ะ
แอดไลน์ของเราแอดอะไรนะ
at cnroof ค่ะ
แอด cnroof นะครับไม่ต้องไปหาไกลนะครับอยู่ในหน้าจอตลอดเวลาเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณเลือก at ให้ดีนะครับอย่าไป at ผิดนะฮะ หนังหนังของเราทุกคลิปนะครับ at ของเราคือ at cnroof นะครับ
ค่ะ
มีอีกอย่างหนึ่งครับคุณนกที่เราดูด้านข้างหลังเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
น่ารักจริงด้านข้างบ้านอ่ะชอบอะครับ
ด้านข้างน่าจะเป็นไอเดียของคุณพ่อทำเป็นกันศาสตร์
อือหือ อือหืออือหือ
เป็นกันศาสตร์น้อยๆไม่ได้ทำเต็มพื้นที่แล้วก็เลือกเป็นแผ่นโปร่งแสง
ครับ น่าเลือกโปร่งแสงด้วย
เพราะว่า เขาต้องการปลูกพืชผักสวนครัวของเขา
มีสวนมีสวนมีสวนก็เรียกว่าเลือกใช้แผ่นโปร่งแสงที่
ใช่
ต้องการแสงธรรมชาติแบบนี้
ค่ะแสงผ่านได้
อือหือก็คือ ก็เป็นโครงน่ารักน่ารักแบบนี้ทางซีรูปก็รับทำอยู่แล้วเออแต่ผมว่าน่ารักนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่าฟังก์ชันตอบโจทย์เลยก็คือไม่ได้เต็มพื้นที่ไปหมดนะครับอันนี้ดูเหมือนแบบเขาทำมาพอดีกับโครงโครงบ้านเลยเนาะ
ใช่ค่ะทางด้านนู้นก็คือเขาไม่ได้ยื่น เสมอรั้วริมในเราเขาทำแค่หุ่นโครงสร้างของตัวบ้านตรงรอยหยักค่ะ
ครับ อืมก็อย่างนี้ถือว่าดีเพราะว่าบางทีบางนิติหมู่บ้านเขาก็ไม่ได้ต้องการให้ทำเต็มนะครับเขาก็มีกฎระเบียบของเขา
ค่ะ ก็เราจะต่อเติมอะไรโรงรถกันสาดหรือห้องแห้งห้องทึบอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องต้อง
ศึกษา
ศึกษาสอบถามเขานิดนึงเนื่องจากว่าเขาก็เป็นคนคุมกฎระเบียบของหมู่บ้านข้อห้ามอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราวางสเปคผิดไปยื่นไปจากที่เขากำหนดเงี้ยเขาก็สั่งเรารื้อได้มันเสียเที่ยวเปล่า
กฎระเบียบ อือฮึ อ๋อมันจะแก้ใช่ใช่ใช่มันจะเสียเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินเสียอะไรหลายอย่าง
ๆใช่อาจจะเสียสิทธิ์เรื่องประกันบ้านหรืออะไรต่างๆที่คือเราต้องอยู่หมู่บ้านเขาอะค่ะเราก็ต้องรับทราบกฎระเบียบของเขา
นะเพราะฉะนั้นศึกษาให้ดีนะครับจะได้ไม่ต้องเสียซ้ำเสียซ้อนนะฮะโอเคเดี๋ยวทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราขอสรุปราคากันดีกว่าด้านหน้านะครับไปครับไปครับ
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับและมาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับคุณนกครับงบประมาณในการก่อสร้างบ้านหลังนี้ครับ
บ้านหลังนี้นะคะที่เดินชม จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ตารางเมตร แผ่นเมทัลชีท pufoam นะคะจบอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน ค่ะ
สี่ สี่หมื่นหกพัน บาท
ใช่ค่ะ
ได้พร้อมใช้แบบนี้ไปเลยไม่บวกเพิ่มแล้วนะ
ใช่ค่ะพร้อมใช้แบบนี้ ค่ะ
ไม่ได้อะไรก็คือแถมเสาแถมรางน้ำคือจบตรงนี้
ค่ะ
เอาละครับเพื่อนๆครับเพียง สี่หมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะครับเรียกว่าคุ้มค่านะครับงบประมาณตรงใจ
ค่ะ
นะครับสำหรับใครที่อยากจะปรึกษาก่อนดีกว่าให้ดูไลน์ของเรานะเราย้ำอีกทีนะไลน์อะไรครับ
ค่ะ at cnroof ค่ะ
นั่นแหละครับ at cnroof นะครับเราขึ้นค้างอยู่ในหน้าจอนี้ตลอดเวลานะครับลาปรึกษาอะไรก็ให้มาที่ไลน์แอดนี้
ค่ะ ค่ะ
เอ่ออย่าเพิ่งใจร้อนกับเอ่อที่เราเปิดเขตใหม่นะเห็นเปิดเขตใหม่มานี่มีงอนกันหลายคนแล้วว่าเราทำไมไม่ไปคือจริงๆเราเปิดในเขตที่
ค่ะ ค่ะ เราเปิดเขตใหม่สุขสวัสดิ์พระรามสองค่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็ต้องรบกวนแชร์ location เพื่อเช็คเขตพื้นที่รับงานอีกทีนึง เพราะว่าเราไม่ได้รับทุกทุกแบบ
อือฮึ ทั้งวัวทั้งเส้น
ทั้งเส้นเลยอะค่ะ
อ่าเพราะว่าลำสองมันยาวนะครับพี่น้องครับก็ต้องเข้าใจนะครับ
ใช่ค่ะพี่เราไปไม่ถึงค่ะ
ไปไม่ถึงจริงๆครับไปไม่ถึงจริงๆอะยังไงก็ต้องขอบคุณครับที่ไว้วางใจเรา
ค่ะ
นะครับส่วนวันนี้นะครับ อี พี นี้ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของบ้านใจดีนะครับอนุญาตให้มาเราถ่ายทำที่นี่นะครับเอ่อก่อนจากกันไปครับพูดเหมือนเช่นเคยเลยครับเลือกสิ่งที่ใช่ในสไตล์ที่คุณชอบแล้ว
ค่ะ
CNroof จะทำในสิ่งที่คุณฝันเพื่อให้บ้านเป็นบ้านที่น่าอยู่อย่างแท้จริงครับส่วน
ค่ะ
อี พี นี้ขอตัวครับไปปลูกผักสวนครัวต่อดีกว่าครับบ๊ายบายครับไปปลูกกะเพรา
ค่ะ พี่จะไปขอพริกเขานั้นนะ
จะเอากะเพรา เฮ้ยกะเพรา
มะนาวอ่ะมะนาวอ่ะกินได้แล้วนั่นนะ
เอามันเอามะนาวแพงมะนาวแพง